เป็นไงบ้างหลังจากที่ต้องมาคู่กันมันต้องเขาเรียกไงต้องปรับจูนกันยังไงบ้างมองกลางลูก
อ๋อ
<laughs>
ครับผมก็มีมีคลาส acting เนาะเราก็
มีเวิร์กช็อป
มีเวิร์กช็อปกันเยอะ
มีเวิร์กช็อปด้วย
ใช่ค่อนข้างเยอะเยอะมากๆถ้าเทียบกับเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้สนิทกันมากครับผม
เยอะเยอะครับ
อืมใช้เวลาถ่ายทำนานนะต้องไปก็คือโลทั้งหมดอยู่เชียงใหม่หมดเลย
ไม่ครับ
ส่วนมากเอ่อจะเป็นภาพในอดีตครับ
ใช
จะอยู่เชียงใหม่
่
เออ
ซะมากกว่าจริงๆตอนโตเอ่อตอนปัจจุบันก็มีครับ
เออจริงๆมันจะต้องแบ่ง part ยังไงมันต้องย้อนกลับไปปีสองพันสิบสาม
สิบสาม
สิบสาม
ใช่
เออมันต้องยังไงบ้าง
อ่าตอนสองพันสิบสามมันจะเป็น part ของ
เกี่ยวกับอ่าใช่
นักเรียนเนาะตอนตอนเราเป็นวัยเรียนอะไรเงี้ยก็มันก็จะมีบริบทสังคมมันอีกแบบหนึ่ง
ใช่ใช่
ที่ทำให้เอ่อ mindset ของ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 แต่ละเอ่อตัวละครแต่ละตัวอะไรเงี้ยเขาก็จะมี mindset แบบเป็นยุคนั้นที่แบบเฮ้ยเราไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงดีอะไรเงี้ยคือสังคมมันยังไม่เปิดเท่าทุกวันนี้ครับผมก็
อืมอืม
มันก็จะมีความคิดแบบนั้นอยู่
อืมจริงๆมีความเคอะเขินจากการใส่ขาสั้นมั้ย
โอ้โห
เอ้ยมันก็ปกติปกติครับปกติ
อ๋อคือฟุกรอดเลย
ปกติ <laughs> ก็นึกอ่าได้ได้ย้อนไปถึงวัยเรียนครับผมเพราะว่าตอนวัยเรียนก็ใส่ประมาณนั้น
อ่า อ่ะแล้วพอตอนนี้กลับมาใส่แล้วมันดูแบบเคอะเขินไหมหรือว่าเอ้ยมันยังได้อยู่
ก็จะดูตัวใหญ่ๆหน่อย
ผมผมเขินผมยอมรับผมเขิน
อ่ะยังไงบ้างเนี่ยยังไงจูจูมันเขินยังไง
ขนหน้าแข้งพืบเลย
มันยังไงบ้างพอมันต้องใส่แล้วมันต้อง fitting แล้วมันรู้สึกว่ามันต้องทำยังไงให้มันหน้าเราไปกับชุด
โอ้โห
หมายถึงต้องทำ
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
ให้คนเชื่อไง
นี่ถามหรือด่า
ชี้นำเหรอคำถามเหรอมันยังไงบ้างมันต้องทำรู้สึกยังไงเขาบอกว่ามันต้องไปกับชุดให้ได้อ่ะ
ก็เรามั่นใจในตัวเองอยู่แล้วครับว่าเราเด็กพอใช่
เออเออเออ
ใช้ความมั่นใจของตัวเองล้วนๆเลย
อ่า
สังขารตัดทิ้ง
อ่าอ่าอ่า
ใช้ความมั่นใจล้วนๆเลยครับ
อ่าอ่า
เข้า character
ใช่ครับ character ครับ
เอออย่างตอนสองพันสิบสามมันต้องเป็นยังไงบ้าง character นะตอนนั้น
คือมันก็มันก็เป็นยุคของเราตอนตอนเรามัธยมอะไรก็เป็นประมาณนั้นอยู่แล้วครับก็
ใช่ก็ก็แบบยังไม่มีโซเชียลเยอะเท่ายุคนี้ฮะก็จะ
อืม
เวลาเล่นอะไรก็จะไปเตะบอลเจอกันซะมากกว่าไม่ค่อยได้โทร
ใช่
อืมอืม
เห็นว่าเป็นโรงต่างโรงเรียนด้วยใช่ไหมเป็นเพื่อนต่างโรงเรียนยังไงฮะ
ครับใช่
ก็
ก็เหมือนคนนี้เขาไม่ค่อยมีเพื่อนนะ
ผมย้ายโรงเรียนบ่อยผม
<laughs> อ๋อ
อ๋อ
คือตัวละครอาชีวิตย้ายโรงเรียนบ่อยครับผมก็เลยไม่มีเพื่อนแล้วก็บังเอิญมาเจอเขาที่ที่เอ่อเคียงหมูในตลาดของของแม่เราครับ
อ่าใช่ ตลาดตลาด
อ่า
ครอบครัวเราก็เลยแบบ
แม่เอาบ้านเรารวยบ้านเรามีฐานะ
ค่อนข้างรวยครับ
อ่ะเย่
ค่อนข้าง
ค่อนข้างรวยมากครับผม
ถ่อมตัวซะด้วย
<laughs> ใช่มันก็เลยบังเอิญไปเจอเขาครับผมก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากเป็นเพื่อนกับเขานะอะไรเงี้ย
ครับ
อ่ะ
ครับผม
อือฮึ
แล้วก็คือกี่ปีผ่านไปมาถึงกลับมาสิบปีผ่านไปปะถึงก็กลับมาเจอกันอีกทีปะ
ใช่ครับก็กลับมาเจอกันอีกทีตอนตอนมหาเอ้ยตอนทำงานแล้วใช่ครับ
ใช่เพราะวัยทำงาน
อ่าอ่าที่พูดถึง character แต่ละคนความยากง่ายมันอยู่ตรงไหน
ของผมเนี่ย คือมันจะแทบจะเล่นเป็นตัวเองเลย
อ่ะ ยังไงคือเป็นดาราหล่อรวย
คือ คือเป็น อ่าเป็นเออในเรื่องเรารับบทเป็นเป็นดาราหล่ออยู่แล้ว ก็มันก็เหมือนกับเราเลยอะ
รวย อ่ะแล้วก็รวย
ใช่ก็แบบ
ใช่ด้วย
มีฐานะมีฐานะ
<laughs> ทำไมใช่ใช่ใช่ทำไมเสียงอ่อนๆใช่อะ
เออก็ก็ ใช่ใช่ถ้ารวยไม่ทำงานเราตอนนี้
เออ
<laughs> ครับผมก็เป็นเป็นเป็นคนกวนๆด้วย ใช่ก็เลยแบบใกล้เคียงกับเราอยู่ประมาณนี้ฮะ
อืม
ไม่อยากจะพูด
อ่ะ
<laughs> ไม่อยากจะด่า
ไม่มีการปรับนิดนึงเลยเหรอหรือว่าเอาตัวเราเข้าไปใส่เลย
ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เอาตัวเราเข้าไปใส่ ใช่
อ่า
ความกวนความ เอ่อใช้ความเป็นนักแสดงของเราเองเนี่ยแหละยัดเข้าไปลงไปครับ
อ่า ไอ้ยี่สิบที่เหลือคือ
อีก part ตอนวัยเด็ก
อ๋อ
วัยเด็กด้วยที่อาจจะแตกต่างนิดนึง ซึ่งวัยเด็กผมก็ก็เป็นแบบเนี้ยตอนโตมา
หมายถึงไงวะเนี่ย
วัยเด็กตัวตัวเองอ่ะ
อ่า
วัยเด็กตัวเองเราก็เป็นคนกวนๆอยู่แล้ว
อ่า
อ่า
ใช่ แต่ว่าถ้าเป็นวัยเด็กของตัวอาชีวิตเขาจะเงียบๆนิดนึงจะเป็นคนชอบดูหนังชอบเสพงาน
อ๋อ
art ครับผม
อ๋อซึ่งจริงๆแล้ว
ไม่อะ
ไม่มีในตัวเราเลย
<laughs> มีก็มีความเตะบอลอะไรอย่างงี้บ้างครับผมใช่
อ๋อ อ่ะฟุกล่ะน่าจะโดดคนละมุมโลกเลย
ครับ โดดโดดโดดแต่ก็จะมีคล้ายๆตอนวัยเด็กครับผมวัย flashback หน่อยซึ่งนิสัยก็จะคล้ายๆผมที่แบบ ชอบพูดอะไรผงผางอะไรเงี้ยนิดนึงนิดนึงแต่เวลาเวลาพูดกับเพื่อนเวลาพูดกับอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนตอนปัจจุบันเนี่ยก็จะฉีกเลยเป็นหมอ
ใช่พี่ก็ชอบพูดคนเดียว
ศัพท์แพทย์ก็ต้องเยอะครับผมก็ต้องเรียนรู้หลายๆอย่าง
อ่าการเป็นหมอในแบบฉบับของฟุกคือไงต้องสุขุมเรียบร้อยเก่งหรือว่า
ก็เก่งด้วยครับอ่าเก่งด้วยจริงๆต้องเก่งเลยแหละ <laughs> เป็นหมอ
อ่าอ่า
ครับแล้วก็มีความสุขุมเพราะเวลาเรา เจอกับคนไข้อะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบมีเรื่องอะไรอันตรายอย่างน้อยหมอต้องใจเย็นไว้ก่อน
อืมอืมจริงๆต้องไปเขาเรียกนะต้องมีเข้าไปคลาสนะว่าจะต้องเรียนเป็นหมอทางไหนเพื่อที่จะให้มันสมบทบาท
ครับผม ก็มีคุณหมอครับผมคอยกำกับอยู่หลังหลังมอนิเตอร์ตลอดครับผมเพราะว่า มันไม่สามารถพูดผิดได้ถ้าพูดผิดปุ๊บการรักษาก็จะเปลี่ยนไปเลยศัพท์แพทย์บางแพทย์เอ่อบางบางคำเงี้ยก็ต้องพูดให้มันเป๊ะไปเลยประโยคนึง
อ่าอ่า
ครับ
จริงๆเราเป็นหมอทางไหนอะในเรื่องอะ
เป็นหมอออโถครับหมอกระดูก
แต่อ๋อไม่ต้องเจอเลือดไม่ต้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อะไรนะฮะ
ต้องเจอเลือดไหมหรือว่าต้องอะไรหรือไม่ต้อง
ไม่เจอครับ
แล้วเรากลัวมะ
ไม่เจอ ก็ <laughs> ก็กลัว
เออ
กลัวกลัวครับ
แล้วบรรยากาศตอนที่ไปถ่ายเชียงใหม่เป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่าเก็บเป็นความลับมาก
อืมสนุกผมใช้คำว่าสนุกนะผมชอบอ่ะ
อืม
คือผมเป็นคนชอบเชียงใหม่อยู่แล้วชอบบรรยากาศเชียงใหม่คือมัน มันมีทั้ง feel เมืองทั้ง feel ป่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือเราได้ไปถ่ายทั้งทั้ง feel ที่เป็นในเมืองเนาะตัวโรงเรียนแล้วก็ขึ้นไปบนเขา อาจจะลำบากนิดนึงแต่ว่ามันมัน happy มันสนุกมากครับผมอยากให้ไปติดตามดูในซีรีส์ครับ
อืม อ่ะปุ๊บล่ะ
ครับ
ที่เชียงใหม่เป็นยังไงบ้างโล
สนุกครับสนุกก็ ไม่ได้กลับบ้านนะ
อ๋อได้กลับบ้านตัวเอง
เอาเหรอ
ต้องกลับบ้านตัว
อ่าอยู่อยู่อยู่ภาคเหนือครับอยู่เชียงรายแต่ก็ไม่ได้กลับนานก็เลยแบบ เป็นจังหวะพอดีเราก็ได้ไปถ่ายด้วยแล้วก็แบบ
ก็คือก็พักกองแล้วก็กลับบ้านเหรอยังไง
ได้ย้อน <laughs> ไม่ไม่พักไม่พัก
อ๋อไม่มา
ก็ได้นึกถึงบรรยากาศครับผม
เออ
ครับสนุกครับ
ไม่จริงพอมาเล่นด้วยกันมันจะต้องปรับจูนกันยังไงบ้างทั้งสองคนเพราะแต่ละคนก็ไม่อ่ะฟุกเคยเล่นมาแล้วแต่ เราเป็นครั้งแรก
อ๋อของซีรีส์ใช่ไหมครับ
ใช่ซีรีส์วายอ่ะจูเนียร์หรือเรื่องคนซิงอ่ะ
เออ ผม ผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองต้องปรับตัวขนาดนั้นนะเพราะว่าผมก็มองเป็น
ซีรีส์โรแมนติก
เป็นซีรีส์โรแมนติกเรื่องหนึ่งใช่ครับก็เป็นความรักของคนสองคนมันก็เหมือนกันใช่มันก็รู้สึกไม่ได้ปรับตัวขนาดนั้น
อย่างฟุกอ่ะ
ครับของผมก็เหมือนกันเลยฮะมันก็เป็นซีรีส์โรแมนติกครับผมก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนซีรีส์ หลายๆเรื่องครับผมก็เลยแบบไม่ค่อยได้เคร่งไม่ได้เกรงอะไรขนาดนั้นครับ
ไม่ไม่ถามในความโรแมนติกในเรื่องมันเป็นแบบไหน
โ
โอ
เพราะว่า
้
อ้ย
พี่ตั้งแต่พี่สัมมาไม่เห็นความโรแมนติกมีแต่ความขำมีแต่ comedy
คือในเรื่องโรแมนติกมากโรแมนติกมากจริงๆคือมันมี
ใช่
part โรแมนติกเสร็จต่อดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
ไหนแล้ว spoil นิดนึงโรแมนติกยังไงให้พี่คิดภาพออกจูแบบว่าเออเนี่ยมันโรแมนติกแล้ว
อ่า
ขายขำอย่างเดียวเลยนะเราอะ
อ่าคือถ้าตอน ตอนวัยเด็กแล้วกัน
อืม
ขับมอเตอร์ไซค์
อืม
ขึ้นบนเขาเขาเรียกเขาอะไรนะ
ดอยสุเทพ
ดอยสุเทพ
บนดอยบนดอยขึ้นดอย
ดอยสุเทพ
ขับขึ้นดอยสุเทพก็คือขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปดอยสุเทพกันเลย
อะไรยังไง
สองคนคือ มันก็เหมือนเป็น เป็นสองคนสองคนที่จีบกันแล้วก็คนสองคนที่จีบกันแล้วก็ไปไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วมอแล้วมอไซค์มันเล็ก
มันเล็กมาก
อ๋อ
มันเล็กมากแล้วเราต้อง
อ๋อมันต้องเบียดกันเบียดกัน
ใช
สอนใช่
อ๋อมีการ
่
มันต้องเบียดกัน
แนบเนินนิดนึง
ใช่
อ๋อนี่คิดภาพตามเลยนะเนี่ย
<laughs>
เออโรแมนติกแล้วนะ
มันมีมากกว่านี้อยากให้ติดตามดูเป็นซีรีส์ดีกว่า
พูดแค่นี้ก่อน
พูดนี้ก่อนงั้นเดี๋ยวจะ
อ่ะ
spoil เยอะเกินไปฮะ
อ่ะแล้วเราอ่ะภาพโรแมนติกของเรื่องนี้มันเป็นนิยามยังไงบ้าง
ครับก็ การได้อยู่ด้วยกันสองคนครับในในซีนก็
อืม
มันก็จะมีหลายๆซีนด้วยมันผมรู้สึกว่า ทั้งหมดที่เราอยู่ด้วยกันเงี้ยมันโรแมนติกครับ
อือฮึ
อื
ทั้งตอนเด็กที่รู้สึกว่าเหมือนจะเหมือนจะรักกันแล้ว
ม
แต่ว่าสังคมมันทำมันทำให้เราไม่สามารถจะไปไปด้วยกันต่อได้อะไรเงี้ย
อ่าแล้วอีกอย่างเราก็
อือฮึ
เด็กด้วยด้วยความ
ใช่
character ตอนนั้นมันเด็กแล้ว
อือฮึ
มันเราไม่รู้ว่าไอสิ่งนั้นมันคืออะไร
อือฮึ
ครับผม
ก็คือตอนนั้นยังไม่รู้ว่าใจตัวเองชอบอะไรสองพันสิบสาม
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วพอมาถึงวัยปัจจุบันยุคปัจจุบันที่สังคมมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
เราได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง
ใช่แล้ว ทำให้สองคนเนี้ย ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อแล้วก็เลยเนอะ
แล้วก็
เราก็
แล้วก็เลยเนอะ
เป็นยังไงไปดูในซีรีส์ดีกว่าครับผม
ไม่แต่ก็มี love scene ทั้ง เอ็น ซี ค่ะ
เอ็น
เขาเรียก เอ็น ซี love scene
เอ็น ซี
โทษทีกับพี่แจ๊คเพิ่งมาค่ะ
อ่า เป็น เอ็น ซี Love Scene
เอ็น ซี เป็นไงเออเออ เอ็น ซี
เอ็นซีเอ็นซี
ครับผมครับผมเยอะมากเยอะเยอะเยอะเลย
yeah yeah yeah
ไม่มีสะดุดล้มอย่างเดียวคือไปเลยใช่ไหม
ไปเลยมุ่งเลย
อ่า
หมู
มุ่งเลย
พุ่งเลย
ตั้งแต่ตอนวัยนักเรียนด้วย
มุ่งเลย ตั้งแต่อ่าใช่ตั้งแต่ตอนวัยเรียนเลยครับ
ชีวิตมึงเหรอ
<laughs>
จริงเลย ยังไงบ้างยังไงบ้าง เอ็น ซี ของคุณได้ไปต่อเป็นยังไงบ้าง
โหมันมันพูดไม่ได้ดิ
คือ มันมัน มันเยอะมาก
มันเยอะมันเยอะ
ใช่ผมว่าบางซีนก็อาจจะต้องตัดออกเพราะ
เยอะครับ
ไม่งั้นพี่ถามเลยว่ากับ
ว่าจะ on ไม่ได้
ที่ร่วมงานกับพี่ออฟมาของพี่ออฟเขาดูจริงจังเขาดูไม่เล่นเสมือนจริงเขาเล่นจริงเลยตรงนี้เขาได้แจ้งเราให้ทราบล่วงหน้าไหมว่า
ใช่ ครับ เราก็เล่นจริงครับ
อ๋อ
ครับผม
เรามีติดเรามีติดตรงไหนมะ
ไม่มีติดเลยครับ
คือชำนาญหรือว่า
ก็มีมีเอ่อ
ตาม character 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 character
ตาม character ก็เรียนรู้มาจากผู้จัดการเยอะครับ
โอ้โห
อ๋อเหรอ
อ๋อโอเค
เออ
โอเค
โดนเผา
จริงๆการเอ็นเดี๋ยวอธิบาย เอ็น ซี ของคุณได้ไปต่อมันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อผมต้องอธิบายยังไงให้ไม่ spoil เนี่ยตอนนี้ผมคิดไม่ออกเลย
เอาถึงความรู้สึกเราที่เวลาเล่นน่ะที่ผู้กำกับเขาบีบมาหรือว่าพี่ออฟบีบมาว่ามันต้องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เล่นตามอารมณ์จริงๆเลยครับณตอนนั้นเลยคือเล่นคิดตามตัวละครเลยว่าตัวละครเขาจะคิดแบบไหนทำแบบไหนก็เต็มที่เลยอาจจะมี blocking บ้างว่า เออต้องประมาณนี้นะท่าตรงนี้นะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยที่เหลือเป็น feeling ของอารมณ์ณตอนนั้นเลย
ก็คือมาจาก
ของความรักของคนสองคนเลยครับ
อ๋อ อ่ะ เป็นไงบ้าง เอ็น ซี ให้ให้คำจำกัดความ
ก็ตอนแรกก็ยากๆหน่อยครับ เพราะว่าเข้าด้วยกันครั้งแรกมันก็ take แรกมันจะ
อ่า
จะต้องโดนเรียกไปคุยก่อน ครั้งหนึ่ง
นิดนึง
ไปบีฟก่อน ว่าแบบเออมันต้องเป็นอย่างนี้นะท่าทางมือหรือว่า
อ่ะ
อะไรหลาย ๆ อย่างครับผม
เขินกันไหมเพราะนอกจอก็คือดู comedy มากเลยแต่พอ
take แรก take แรกเขินมาก
อือฮึ
เขินอะไรเขา
ผมหล่อ
แป๊บอยู่ที่กูไม่ว่าติดงาน เออรู้สึกยังไงบ้างกับการที่เขาพูดอย่างเงี้ยตลอดเวลาผมหล่อบ้านรวย
คือคือผมพูดอย่างเงี้ยในกองประจำเลยนะ
อ่า
อืม
แล้วก็ด่าผมทุกวันเลย
อ่าเหรอ
ด่าทุกวัน
เออ
รำคาญ
ไม่ถามว่าเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไร
เออ
เป็นไรนะ
เป็นอะไร
เขาฉีดยาเราทุกวันรู้สึกไงบ้างฟุกว่าเขาหล่อเขารวยเขาเหมือนใน character แปดสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ฟุกมีความคิดเห็นยังไงบอกมาได้เลยเดี๋ยวพี่
อ่า
พี่ complain ให้
เขาก็หล่อแหละเอ
อ่าใช่ใช่
อเขาก็หล่อ
พูดดูไม่เต็มปากนะฟุก ดูเหมือนแบบตอบต่อให้จบๆเหรอ
เขาหล่อเดี๋ยวเขาแกล้งผมไงเขาชอบแกล้ง
เอาเหรอ
อืม
ทำไมเราเป็นอะไรเจ้าถิ่นในกองเหรอหรือว่าไง
เราแกล้งทุกคนนะ
เออ
เราสนเราอยากเห็น react ของแต่ละคน
อ๋อคือละลายพฤติกรรม
ใช่ละลายพฤติกรรมด้วยเราจะได้สนิทกันมากขึ้นครับ
อ๋อ
อยากเห็นทุกวันเหลือเกินนะ <laughs> วันที่ถ่ายนะ
จะได้สนิทกันทุกๆวันเนี่ย
เออแล้วคิดว่าทุกวันนี้เขาสนิทกับเราไหมหรือเราแค่สนิทกับเขาเออเราเราเราถามเขาไหมหรือเช็คเช็คนิดนึงเช็ค
เออไม่แน่ใจ
เออเออ
<laughs> แต่ผมคิดว่าผมสนิทกับทุกคนนะ
อ่าอ่ะฟุก
ใช่
คำตอบมานำแล้ว
แล้วผมก็เชื่อว่าเขาสนิทกับผมด้วย
<laughs> โอ้โห
อ๋อก็คือไม่ต้องให้ฟุกตอบแล้วจบปิดคำถาม
เดี๋ยวถามตอบเอง
เอออ่ะแล้วความดรา
ช้าไปนิดเดียวตอบเองเลยเหรอ
ตอบเองเลย
อ่ะแล้วความดราม่ามันจะแค่ไหน
เออก็อย่างที่บอกครับคือตอนตอนวัยเด็กเนาะ
อ่า
บริบทสังคมมันไม่สามารถที่ทำให้
เปิดเผยได้
เปิดเผยได้ทำให้แบบไม่รู้ว่า
ใช่
ตัวตนของเรามันคือยังไงนะแล้วมันจะมันจะไปยังไงกันต่อนะ
ไอสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไร
มันก็เลย อืมใช่
เราก็ไม่รู้
คิดว่ามันจะหนักเกินไปไหมสำหรับคำว่าซีรีส์วายเพราะหลายคนก็มองว่าอยากดูสบายๆแต่พอมันมีดราม่า
ไม่ไม่ไม่หนักขนาดนั้นฮะมันก็มีแค่มีมาบ้างครับแต่ว่าผมว่าโดยรวมมันจะเป็นโรแมนติกมากกว่า
อืมเรากดดันไหมเพราะเขาบอกว่านี่คือซีรีส์วายเรื่องแรกที่ช่องสามเป็นคนทำ
กดดัน ก็กดดันอยู่นะ
ทำนองฮะ
เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องแรกแต่ตอนแสดงไม่ได้กดดันหรอก
แล้วนึงปุ๊บเดี๋ยวดูมืออ่ะ
อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะไม่พูดว่าอะไรพี่ไม่ได้ยิน
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
ไม่ไม่ไม่กดดันเลยครับเก่ง
หมูโถ
อ่ะ ตัวเองค่ะ ปุ๊กก่อน เองค่ะไม่ได้สอนอะไรเลย ปุ๊กพูดแบบกดดันซีรีส์หรือกดดันคู่เราหรือว่ากดดันอะไร
กดดันมันเนี่ยแหละ
เออ ยังไงบ้างอ่ะปุ๊กก่อนนะพี่ว่าน่าจะเออเป็นน้ำเป็นเนื้อก่อน
ก็กดดันที่แบบ ได้เล่นเรื่องแรกของช่องด้วยครับผม
เออ
อันเนี้ยกดดันเป็นพิเศษเลยแต่ตอนแสดงก็ ในเรื่องก็กดดันแต่ว่าไม่มากเท่าคำว่าเรื่องแรก
เออ
ครับผม
เออแต่คิดว่า partner เราสามารถไปด้วยกันได้
ไปได้ไปได้ไปได้
เต็มเสียงนะเต็มเสียง
ไปได้ครับ
เอ
ไม่ได้
ผมไปได้
ออ่ะดู
ครับผม
เรื่องแรกของช่องซีรีส์วาย
ถามว่ากดดันไหมเอาจริงๆมันก็มีเล็กๆครับแต่ว่า ผมก็ทำทุกเรื่องให้มันเต็มที่อยู่แล้วอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้แบบไปกดดันว่าเรื่องนี้ต้องต้องดีกว่าเรื่องนู้นนะคือคือเราเราทำให้มันดียิ่งขึ้นของเราไปเรื่อยๆในทุกๆเรื่องที่เราแสดงอยู่แล้วอ่ะ
อ่ะ
เราเราไม่ได้กดดันที่ตัวความเป็นซีรีส์ เรื่องแรกของช่อง อะไรเงี้ยเรากดดันเป็นตัวละครว่าไอ้ตรงนี้มันจะเล่นออกมายังไงนะแต่ว่าด้วยความที่ character มันไม่ได้ไกลจากผมมากผมก็เลยอาจจะรู้สึกว่าไม่กดดันมาก
อย่าลืมว่าหล่อรวย
หล่อ
รวย
หล่อมาก
อ่ะหล่อมาก
หล่อมากๆครับผมใช่
โทษ หล่อมากๆโอเค
ใช่ไปอยู่กันก่อนอยู่ด้วยกันก่อน
สุดท้ายแล้วฝากเราจะได้ดูเมื่อไหร่เพราะว่าถ่ายเสร็จแล้ว
ปีหน้าครับฝากซีรีส์เรื่องคุณได้ไปต่อนะครับน่าจะได้ดูกันต้นปีหน้าแน่นอนครับผม
ต้นปีต้นปีหน้า ครับ ครับผม
สุดท้าย
อ๋อ
ครับก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับเรื่องซีรีส์คุณได้ไปต่อนะครับผมก็มันจะมีเรื่องราวความรักแล้วก็มีดราม่าครับผมก็จะได้เห็น ในหลายๆมูดของพวกเราสองคนแล้วก็ของอีกหลายๆคู่
คู่อื่นด้วยใช่ครับ
ครับผมก็อยากให้ติดตามครบรสแน่นอนครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ